ผลกระทบของภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันก็มีผลกระทบบ้างนะครับ เพราะว่า Toyota เองก็เจ็บเหมือนกันนะฮะในการที่จะต้องยกคงราคาไว้แม้กระทั่งการที่ภาษีขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผลกำไร Toyota ปีนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ การที่จะต้องมีการตัดแขนตัดขาตัดแข้งหรือมีการลดต้นทุนต่างๆเนี่ย Toyota เองก็เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก มีเครือข่ายหลายบริษัทไดฮัตสุฮีโน่ตอนนี้มารวมเอามิตซูบิชิเข้าไปด้วยละแม้กระทั่งมาสด้าซูบารุเข้ามาร่วมทุนกับ Toyota สงครามราคาทำให้รถยนต์จีนฆ่าตัวตาย รู้ไหมว่ารถค้างสต็อกในจีน สามจุดห้า ล้านคันเนี่ยมันเกิดภาพสุสานรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาเลย ฟองสบู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังแตกกลายเป็นการแตกสลายของอุตสาหกรรมที่คล้ายๆกับอสังหาริมทรัพย์หรือเปล่า ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ อี วี อีกแล้วครับท่าน ตอนนี้ อี วี เป็นเรื่องที่เราต้องมาคุยกันหลายเรื่องเลยที่เป็นเรื่องที่สงครามราคาทำให้เรารู้สึกว่าความหวั่นไหวในปลายปีนี้เราต้องมาวิเคราะห์กันนิดหนึ่งฮะว่าค่ายญี่ปุ่น ค่ายจีน ค่ายอเมริกันเนี่ยมันเป็นยังไง ผมจะย้อนรอยประวัติศาสตร์นิดหนึ่งนะครับว่าใน หก เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือน ตุลาคมเนี่ยครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ Mild Hybrid คือสิ่งที่ Toyota ถนัด แล้วก็เขาพยายามที่จะทำโมเดลใหม่ขึ้นมาเรียกว่า สี่สิบแปด โวลต์ เทคโนโลยีของ Toyota Toyota สามารถทำดีเซลแต่จะใช้ไฮบริดได้โดยใช้ Euro หก ซึ่งเป็นมาตรฐาน ล่าสุดของยุโรปในการที่จะทำให้ไอเสียเนี่ยมีคุณภาพนะครับ Toyota ก็ซุ่มนะฮะว่าทำไฮลักซ์ทาโวที่จะออกตัวในเดือน ธันวาปีนี้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับรุ่น หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ ไฮลักซ์ที่ใช้งานกันมานานนะครับ จี ดี ก็คือเรื่องเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่ง ตันที่ ใช้ทั้งรุ่นต่างๆที่เป็นปิกอัพเป็นแลนด์ครูเซอร์นะฮะแม้กระทั่งรถบรรทุกขนาดเล็กก็ใช้อยู่นะครับโฟล์คลิฟต์ก็ใช้อยู่นะครับผมอยากจะบอกว่ายอดขาย Toyota เนี่ยหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เมษาถึงกันยาเนี่ย ทำสถิติ new high โดยเฉพาะเดือนกันยายนเนี่ยครับเดือนเดียวนะครับเพิ่ม สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนกันยายนนะขายไปทั้งหมด แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสี่ คัน เมื่อเทียบแล้วเนี่ยอัตราเติบโตมัน สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับ Toyota แล้วก็เราจะมองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปีนี้เป็นปีทองของ Toyota เพราะอะไร เพราะว่าปีทองในอัตราส่วนการเติบโตที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะตลาดอเมริกาตลาดจีนเติบโตกันหมดเลยครับ เราจะเห็นได้ว่าการที่ Toyota มีอัตราเติบโตสูงเพราะว่าคนนิยมไฮบริดมากขึ้น เหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย Mild Hybrid เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ที่ผลิตดีเซลเอามารวมกับมอเตอร์ให้มันมีคุณภาพได้อย่างไรนะฮะเราต้องเข้าใจอีกนิดนึงนะครับว่าในยอดขาย หก เดือนที่ผ่านมา Toyota มียอดขาย ห้าล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบหก คัน หก เดือนนี้เป็นรายไตรมาส สองไตรมาสที่ Toyota เริ่มตั้งแต่เมษาเป็นต้นมานะครับ ผลกระทบของภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันก็มีผลกระทบบ้างนะครับ เพราะว่า Toyota เองก็เจ็บเหมือนกันนะฮะในการที่จะต้องยกคงราคาไว้แม้กระทั่งการที่ภาษีขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผลกำไร Toyota ปีนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เพราะว่ามีการใช้วิธีการหลายอย่างนะครับ เช่นการ supply chain ให้ดีขึ้นนะฮะหรือแม้กระทั่งการที่สามารถที่จะผลิตในอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้โดย supply อะไรต่างๆให้ครบถ้วนนะครับ Toyota มีเป้าหมายจะเป็นผู้ผลิตรายแรกของโลกด้วยนะครับ ที่จะผลิต Solid State Solid State นี่หมายความว่ามันเป็นรถที่มีคุณภาพในเรื่องของการชาร์จและการใช้งานยาวนานกว่ารถรุ่นปัจจุบันที่เป็น แอล เอฟ พี Lithium Phosphate นะครับ ปีนี้ก็ยังไม่เห็น ปีหน้าก็ยังอาจจะไม่เห็น ปีโน้นอาจจะเห็น หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าปี สองพันยี่สิบแปด นู่นนะครับ ถึงจะเห็น Solid State Toyota เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ Solid State นี่เป็น Solid Electrolyte ที่มันมีปัญหาบางอย่างที่เราต้องแก้ไขให้ได้ก็คือ ลักษณะของที่ใช้ของเหลวเนี่ย อิเล็กโทรไลต์ของเหลวเป็นของแข็งเนี่ย มันทำให้ต้องใช้แอโทดนะฮะหรือว่าแคโทดนะที่ผลิตวัสดุพิเศษ ซึ่งทาง Sumitomo Mining ได้วิจัยพัฒนามาหลายปีแล้วครับ จนสำเร็จนะฮะถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการสร้างวัสดุแคโทดที่ทนทานสูง Highly Duration Cathode Material โดยต้องไปเอาที่คองโกครับรู้ไหมฮะว่าไอ้แคโทดที่เรียกว่าเอ่อเป็นสารโคบอลต์เนี่ยมันมีมากที่คองโก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคยดูสารคดีเรื่องหนึ่งแล้วก็มีคลิปทำด้วยนะครับว่าไอ้โคบอลต์ที่คาคาโทดเนี่ยที่มันต้องการมากๆเนี่ยในโลกนี่มันมีแหล่งผลิตแหล่งใหญ่ที่คองโกเนี่ยที่นั่นเนี่ยใช้แรงงานทาสในการขุดเลยนะครับเพื่อจะเอาดินเนี่ยดินที่มีแร่นะฮะในลักษณะของโคบอลต์เนี่ยมาถลุงนะครับและการถลุงเนี่ยถามว่าใครทำได้พี่จีนเหมือนเดิมนะฮะมันเป็นแร่หายากชนิดหนึ่งที่ต้องทำการ refine หรือทำให้บริสุทธิ์โดยการทำขั้นตอนเยอะมากนะฮะฉะนั้นแร่บริสุทธิ์เนี่ยมันทำด้วยจีนนะฮะฉะนั้นการที่จะต้องหาแร่คาโทดที่เรียกว่าโคบอลต์มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับปัจจุบันนี้บริษัทหลายรายเริ่มทดลองผลิตแบตเตอรี่ที่เรียกว่าบางเบาอย่างตัวอย่างเช่น เอ็ม จี ที่ออกรถรุ่นใหม่โดยเฉพาะ เอ็ม จี ซิก เอ็ม จี สี่ นะฮะหรือไม่ก็ i โหมดต่างๆนะฮะที่มี all solid state โดยเฉพาะการผลิตแบตเตอรี่จาก บี วาย ดี และ แคท แอล เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำเป็น all solid state ได้เป็นแค่ semi คือกึ่งๆ คือมีการเปลี่ยนวัสดุให้แข็งขึ้นแต่ยังแข็งไม่จริงอ่ะวิธีการผลิตพวกนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ใช้ material สูงนะฮะเป็นการใช้ powder synthesize ซึ่งมีเทคโนโลยีค่อนข้างจะยากสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ ตอนนี้ Mitsubishi เป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่เข้ามาร่วมทุนกับ Toyota แม้กระทั่ง Mazda Subaru ก็เข้ามาร่วมทุนกับ Toyota วิธีการร่วมทุนเป็นอย่างไร มันมีบริษัทแต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน แต่ผมจะวิเคราะห์วันนี้ก็คือว่าการรวมกิจการของฮีโน่แล้วก็ฟูโซ ฮีโน่นี่ถือหุ้นโดย Toyota เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นการที่ ฮีโน่จะทำอะไรนี่ก็คือต้องรอคำสั่งจาก Toyota อย่างเดียว ฟูโซเป็นบริษัทของในเครือมิตซูบิชิซึ่งได้ขายไปให้แล้วนะครับ ขายไปให้ Mercedes-Benz แล้วนะครับ ฉะนั้นการที่เราต้องเข้าใจว่าคำว่ามิตซูบิชิไม่ใช่ฟูโซ ฟูโซไม่ใช่มิตซูบิชิครับ ฟูโซเป็นรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ที่มี หลักการว่า จะทำเฉพาะรถบรรทุกใหญ่เท่านั้นนะฮะ เกิดการควบรวมกิจการขึ้นมาระหว่างฮีโน่กับฟูโซโดยการเป็นกลยุทธ์องค์กรที่เรียกว่า corporate strategy การรวมองค์กรโดยใช้วิธีการซื้อหุ้นไขว้ไปไขว้มานะครับ องค์กรพวกนี้รวมกันเพราะอะไร เพราะความได้เปรียบทางเชิงกลยุทธ์เนี่ย โดยเฉพาะลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย อาร์ แอนด์ ดี การจัดซื้อส่วนชิ้นส่วนการผลิต โครงสร้างการทำงานต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปโดยเฉพาะการพัฒนารถใหม่ที่มีชิ้นส่วนร่วมกัน การทำวิจัยร่วมกัน แพลตฟอร์มรถร่วมกัน แม้กระทั่งการช่วยขนส่งร่วมกัน การทำอะไรก็แล้วแต่ร่วมกันให้หมด sharing supply chain เดียวกันนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร แต่เราจะมองว่า สิ่งนี้เป็นหัวใจไม่ได้ เพราะหัวใจของรถยนต์มันอยู่ที่เทคโนโลยีนะฮะ การพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันระหว่างฟูโซกับฮีโน่เป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะฮะ ฮีโน่ฟูโซมันขึ้นอยู่กับการลงทุนครับ ลงทุนใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าเป็นไฮโดรเจน ไม่ว่าเป็น อี วี ระบบอัตโนมัติการเชื่อมต่ออุปกรณ์ Connect Vehicle และแม้กระทั่งเทคโนโลยีในการใช้ เอ ไอ การใช้โทรคมนาคมมาใช้ในการทำรถไร้คนขับ ความเชี่ยวชาญสูง การรวมตัวก็ช่วยให้มีเทคนิคใหม่ๆขึ้นมาโดยการใช้งบประมาณน้อยลง อย่าลืมนะครับว่าฟูโซก็มีเทคโนโลยี ฮีโน่ก็มีเทคโนโลยี และแต่ละคนก็มี supply chain เครือข่ายของตัวเอง เข้ามารวมกัน มันเหมือนเพิ่มพลังคูณสองเข้าไปนะ อีกข้อหนึ่งครับที่สำคัญคือความกดดันแรงกดดันจากการแข่งขันกับคู่แข่ง โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีจากจีน หัวใจตอนนี้โลกมันป่วนเพราะบริษัทจีนเข้ามาแข่งนะครับ การที่ตลาดรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ด้วยโมเดลธุรกิจใหม่เนี่ยมันมันทำให้เสริมเสริมศักยภาพฮีโน่กับฟูโซให้อยู่รอด อย่าคิดว่าฮีโน่ฟูโซใหญ่นะครับ ถ้าไปเทียบกับบริษัทรถบรรทุกหรือรถเชิงพาณิชย์ในประเทศญี่ปุ่นกับประเทศจีนแล้วเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นยังห่างชั้นกับประเทศจีนในเรื่องของปริมาณการขายมหาศาล ฮีโน่ฟูโซเองก็เคยไปเปิดโรงงานที่ประเทศจีนแล้วเจ๊งล้มละลายออกมา ไม่ใช่ไม่เคยไปทำนะครับ แต่สู้จีนไม่ได้ ฉะนั้นเทคโนโลยีเขาอาจจะไม่ได้เหนือกว่าญี่ปุ่นหรอกครับ แต่ว่าไอ้เรื่องราคา เรื่องความใกล้ชิดของผู้บริโภคเนี่ยรถบรรทุกจีนได้เปรียบเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ถามว่าคุณภาพสู้ได้ไหม ผมก็ยังสู้ไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าราคาเนี่ยทำให้รถญี่ปุ่นไปไม่ได้ ไปไม่รอดนะครับ การที่สองยี่ห้อรวมกันเนี่ยมันก็มีอีกอย่างหนึ่งคือว่าเทคโนโลยีร่วมกัน แต่สิ่งที่ไม่ร่วมกันและยังแยกกันอยู่ก็คืออัตลักษณ์ของตัวเองฮีโน่ก็ยังคงเป็นฮีโน่ ฟูโซยังเป็นคนเป็นฟูโซ ข้างในมันจะเปลี่ยนคล้ายๆกันออกเป็นแนวเดียวกัน แต่ แบรนด์ก็ยังใช้แบรนด์ที่เดิม การทำงานร่วมกันหลังบ้านเนี่ย มันคือการพัฒนาการผลิตและการซื้อ แต่งานหน้าบ้านเนี่ยการขายเนี่ยก็ยังคงขายเหมือนเดิม ขายโดยแบรนด์ตัวเอง dealer ตัวเอง supply chain ในการขายเหมือนเดิม แต่ supply chain โรงงานร่วมกันครับ บริษัทที่ตั้งใหม่ชื่อ Archer Corporation นะมีการร่วมกิจการระหว่าง Hino กับ Fuso โดย Toyota Motor ที เอ็ม ซี กับ Daimler Truck ดี ที นะครับ Archer แปลว่าเชื่อมนะฮะ Eon แปลว่ายุคยุคแห่งการเชื่อมโยงก็คือเชื่อมโยงสองบริษัท เป้าหมายในอนาคตคือทำธุรกิจขนส่งให้ยิ่งใหญ่เป็นอันดับโลกให้ได้นะครับ อย่าลืมนะว่า dealer ของฟูโซ dealer ของฮีโน่ ทั่วโลกเนี่ยมันแยกกันนะแต่บริษัทที่ผลิต กลับเป็นบริษัทเดียวกันคือ Archer Corporation ทำให้เราต้องมาดูนะครับว่าสัดส่วนการถือหุ้นของบริษัทใหม่ Archer เนี่ยมันเป็นยังไง ที เอ็ม ซี ก็คือ Toyota Motor ดี ที ก็คือ Daimler Hino ก็คือ Hino Motor Fuso ก็ Fuso Motor มี สี่ บริษัทร่วมกันทำงาน โดยทั้ง สี่ บริษัทถือหุ้นเท่ากันครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วก็แปลกๆนะ ก็หมายความว่า Hino มันก็เป็นบริษัทลูกของ Toyota อยู่แล้ว ฉะนั้นเขาถือหุ้นพอๆกันก็หมายว่ามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ คือพูดง่ายๆเยอรมันมี ห้าสิบ ญี่ปุ่นมี ห้าสิบ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้อ้าวแล้วใครจะมีอำนาจเด็ดขาด ก็ถือ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วคนที่มีอำนาจเด็ดขาดก็เป็นคือ ซี อี โอ ครับ ฉะนั้นเรามาดูว่า ซี อี โอ คือใคร ซี อี โอ คือนายคานเดปเพน ซี อี โอ ของฟูโซขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัท Archer ก็แปลว่าผู้กุมบังเหียนจริงๆก็คือ Daimler Benz ครับ Daimler Truck อย่าลืมนะครับว่า Daimler เนี่ยเป็นแบรนด์ต่างหากจาก Mercedes-Benz นะครับ Daimler แล้วก็ Mercedes-Benz นะครับไม่ใช่ไม่ใช่บริษัทเดียวกัน Daimler นี่มีประวัติอันยาวนานในการทำรถบรรทุกในประเทศเยอรมันนะครับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกที่หนึ่งนู่นผลิตรถทหารให้กองทัพเยอรมันเหมือนกันเลยครับเหมือนกับฮีโน่ก็เหมือนกันฮีโน่ก็เป็นบริษัทที่ผลิตรถทหารให้กับกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งพวกนี้มีเทคโนโลยีที่เก่าแก่ยาวนานก็คือดีเซลพูดง่ายๆว่าอนาคตเนี่ยดีเซลเขาอาจจะเป็นเจ้าโลกก็จริงแต่ถ้าดีเซลเลิกใช้เมื่อไหร่ก็คือเขาก็กลายเป็นคนธรรมดาเหมือนกับคืนสู่สามัญฉะนั้นไม่มีความเก่งกาจในเรื่องเทคโนโลยีอะไรเลยเราก็เลยมามองว่าตอนนี้ฟูโซเป็นผู้กุมบังเหียนโดยนายคาร์ลคัปเพนนะฮะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือซาโตชิโอกิโซะก็เป็น ซี อี โอ ของฮีโน่นะฮะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งกลางทาง ซี ที โอ ก็คือเทคโนโลยีมาจากฮีโน่ครับส่วน คนอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็น ซี อี โอ ของมาจากฟูโซก็คือ ซี เอฟ โอ ฮาทัตลาลียีนะฮะเป็น ซี เอฟ โอ ก็คือดูแลทั้งด้านไฟแนนซ์ ดูรูปก็มีครับมีสามท่านก็ถ่ายรูปร่วมกันดำเนินการมาแล้วครับประสบความสำเร็จได้ก็ต้องรอเจรจาในเรื่องรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าก็ตัดสินใจมันไปแล้วตั้งแต่มิถุนาฉะนั้นหนึ่งเมษายนเป็นต้นไปก็คือการรวมตัวอย่างแท้จริงของ ห้าโรงงานฮีโน่มีสามโรงงานครับผมเคยไปทั้งสามโรงงานของฮีโน่นะครับในอดีตนี้ผมคือลูกหม้อฮีโน่นะครับฉะนั้นผมจะเข้าใจฮีโน่เยอะมากดีมากนะในประสบการณ์ส่วนตัวเป็น dealer ขายฮีโน่มาก่อนนะครับฉะนั้นสิ่งที่เคยทำมาเนี่ยอยากจะแชร์ประสบการณ์เหมือนกันในลักษณะรถบรรทุกยังไม่มีโอกาสเลยครับแต่วันนี้ถือว่ามีโอกาสหนึ่งก็คือฮีโน่ได้เปลี่ยนไป ฮีโน่กลายเป็นบริษัทแอชชอลไปแล้วหมายความว่าคนที่กุมบังเหียนคือคนเยอรมันนะครับ ส่วนฮีโน่ก็ดูแลทางด้านเทคนิคเท่านั้นเองเขาเป็น ซี ที โอ มันก็มันก็น่าสนใจนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้น เพราะในอดีตนี่ฮีโน่ถือเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งของรถยนต์ที่เก่าแก่มากเป็นร้อยปีนะครับตั้งขึ้นมาโดย คนที่เรียกว่าเป็นตระกูลยิ่งใหญ่ของ เมืองโตเกียวเพราะเมืองฮีโน่เนี่ยเป็นเมืองที่ห่างจากเมืองโตเกียวประมาณสักห้าสิบโล นะเป็นเมืองขนาดเล็กนะฮะ ตอนหลังนี่ก็กลายเป็นเมืองฮีโน่ทั้งเมืองนะครับชื่อรถก็มาจากชื่อเมืองนะครับเมืองฮีโน่นะฮะก็เลยเอาเอาชื่อเมืองมาตั้งเป็นชื่อรถครับรถยนต์ฮีโน่นะฮะ ถ้าออกเสียงแบบสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยสิ่งที่อยากจะบอกว่าโรงงานทั้งสามโรงเนี่ยผมเคยไปเยี่ยมแล้วก็เคยไปทำงานด้วยนะครับสิ่งที่อยากจะบอกว่า มันน่าเสียดายนะฮะเพราะว่า Toyota ซื้อบริษัทฮีโน่ไปด้วยความคิดที่ว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มีค่าในลักษณะของอสังหาริมทรัพย์และเป็นบริษัทรถยนต์ที่เก่าแก่เขาพยายามทำลงบริษัทฮีโน่ไว้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรให้บริหารกันไปเรื่อยๆจนณวันหนึ่งฮีโน่มีปัญหามากมายผมผมไม่อยากลงลึกในเรื่องความปัญหาของฮีโน่เนาะ ก็ต้องแก้ไขกันนะโดยการเปลี่ยนแปลงบริษัทครั้งยิ่งใหญ่นะฮะโดยการอาจจะบอกว่าขายบริษัทไปก็ได้นะขายบริษัทไปเพื่อรวมตัวกันใหม่ฟูโซ่ก็เหมือนกันฟูโซ่ก็เป็นบริษัทที่มีปัญหามากมายการแข่งขันสู้ไม่ได้เทคโนโลยีพัฒนาไม่ได้นะฮะการเงินมีปัญหานะฮะการขายมีปัญหานะครับเขาก็เลยต้องให้บริษัทแม่มาช่วยนะฮะบริษัทแม่ก็เอาจับมาแต่งงานกันฟูโซ่กับฮีโน่ก็แต่งงานกันโดยมี ผู้ที่เป็น กลุ่มบังเหียนคือคนเยอรมันซึ่งเป็นบุคลากรที่มาจากเดมเลอร์ทัคนะฮะการที่สองบริษัทรวมตัวกันโดยลดจำนวนโรงงานเขาก็มีการปลดพนักงานออกปิดโรงงานนะฮะ จากห้าโรงเหลือสามโรง ก็แปลว่าหายไปสองโรงผลิตรถเท่าเดิมนะครับแต่โรงงานหายไปก็แปลว่าเขาประหยัดประหยัดต้นทุนไปตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแค่คิดก็กำไรแล้วครับประโยชน์ร่วมกันที่มาที่จะมีขึ้นมาก็คือ อาร์ แอนด์ ดี จัดหาผลิตการขนส่งลดต้นทุนแพลตฟอร์มใช้ร่วมกัน Fuel Cell เทคโนโลยีใหม่ที่ Toyota มีก็สามารถจะเอามาใช้ได้ อี วี ที่เทคโนโลยีที่ เดมเลอร์มีก็เอามาใช้ได้ Toyota เดมเลอร์ ได้รวมรถบรรทุกสองยี่ห้อนี้เข้าด้วยกันโดยไม่เปลี่ยนแปลงแบรนด์แต่เปลี่ยนแปลงหลังบ้านนะฮะผลิตภัณฑ์ที่ฮีโน่และฟูโซ่ร่วมกันให้นั่นคือสิ่งที่ ใช้ คำว่าพลังแบรนด์ที่แข็งแกร่งด้วยไม่ใช่แค่เทคโนโลยีนะครับแบรนด์มันมีค่า ตรงความเชื่อมั่นและเชื่อถือการที่ฮีโน่ฟูโซ่มารวมกันเนี่ยมันเพิ่มศักยภาพในการรักษา supply chain และก็ทำให้คนเชื่อถือใน ความเป็นแบรนด์ด้วยครับ ระบบการขายก็จะทำให้การที่มีสเกลผลิตร่วมกันเนี่ยมันทำให้ต้นทุนลดลง จะต่อสู้กับ supply chain ของจีนได้อำนาจในการต่อรองของจำหน่ายผู้จำหน่ายชิ้นส่วนก็ดีขึ้นเพราะจำหน่ายลักษณะของจำนวนมากขึ้น ชิ้นส่วนก็จะราคาถูกลงนะอำนาจในการเจรจาชิ้นส่วนก็มากขึ้น สามารถต่อรองกับซัพพลายเออร์ได้ดีขึ้น อย่าลืมนะครับว่าในการทำปฏิบัติการในยุคใหม่เนี่ยบริษัทรถยนต์ส่วนมากจะไม่ผลิตชิ้นส่วนเองนะครับ ร้อยละแปดสิบนะฮะให้คนอื่นผลิต ตัวเองผลิตแค่ร้อยละยี่สิบเฉพาะสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญของบริษัทนะหลักการตัวนี้ทำให้การที่ต้องมี supply chain ที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะการลดต้นทุนชิ้นส่วนเนี่ย ทำให้ผลผลิตโดยรวมมันมีต้นทุนต่ำลงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมแทรกเข้าไว้ในเรื่องของการรวมตัวของบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นเพื่อลดต้นทุนเพื่อแข่งขันกับจีนครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ญี่ปุ่นก็ยังได้เปรียบอยู่เยอะนะครับ ผมมองในแง่ของ คนเป็นกลางเลยนะ อยู่ทั้งญี่ปุ่นอยู่ทั้งจีนนะคนจีนเนี่ยจะแข่งกับญี่ปุ่นเอาตายเอาเป็นเอาตายแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่เขายังได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่เนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยชอบกักแต่รถจีนเนี่ยมันกิ๊กเลยกิ๊กเลยก็หมายความว่าเขาลุยเลย มันทำให้เกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ มันทำให้การทำงานมันคล่องตัวกว่าเยอะ การที่จีนมีสไตล์กิ๊กเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างมันรวดเร็ว แต่ญี่ปุ่นมีสไตล์กักเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันช้ามาก ความช้าของเขาก็เป็นข้อดี ไม่ได้บอกเป็นข้อเสียนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Toyota Motor ที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมีกำไรงดงามมากนะครับ อุตสาหกรรมจีนสู้ไม่ได้เลยครับในเรื่องของกำไร เพราะอะไร เพราะว่าราคารถมันแพงไงครับเขากัก option ทำต้นทุนให้ต่ำแต่ขายราคาแพง เพราะความเชื่อถือในแบรนด์ brand loyalty มันสูงไง ผมถึงบอกว่าคนซื้อรถญี่ปุ่นเนี่ย คุณไม่ได้ของดีมากเท่าราคาหรอกครับ แต่คุณไปซื้อแบรนด์ไง คุณก็เลยจำเป็นต้องจ่ายเพิ่มไงฉะนั้นสิ่งที่จะบอกว่าอุตสาหกรรมของจีน ขายรถ สามสิบ ล้านคัน ยังกำไรน้อยกว่า Toyota ที่ขายรถ สิบ ล้านคันซะอีก ขายรถ สามสิบ ล้านแต่กำไรน้อยกว่า สิบ ล้าน คุณคิดดูแล้วกันนะโดยเฉลี่ยเนี่ย Toyota ขายรถคันหนึ่งกำไรประมาณแสนกว่าบาท คันละแสนกว่าบาทนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่จะบอกคุณว่ากำไรเขามหาศาลนะเพราะว่าเขาชอบกักแต่จีนเนี่ย รถขายรถคันหนึ่งกำไร สามหมื่น ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะครับ แต่เขาขายถูกไง Toyota ขายแพงไง อันนี้คือเหตุผลนะครับว่านายหวังฉีฝานนะครับอดีตนายกเทศมนตรีนครชงชิ่ง มันจะไหวได้ยังไงกำไรมันหายไปไหนหมดรถจีนน่ะรัฐบาลจีนพยายามสร้างภาพมาตลอดเลยว่ารถยนต์ไฟฟ้าจีนยิ่งใหญ่เป็นผู้นำโลก แต่ กำไรมันหายไปไหน เราจะบอกว่าการผลิตแบบญี่ปุ่นเนี่ยเน้นประสิทธิภาพคุณภาพความน่าเชื่อถือ รถยนต์จีนเน้นแบรนด์ใหม่ๆจำนวนมาก ฟังก์ชันรถเต้นได้ ฟังก์ชันต่างๆ จอหมุนได้ อะไรก็แล้วแต่มันเป็นคล้ายๆแบบของเล่นอ่ะ มันดูทำดูดูหรูหราฟู่ฟ้าเนาะแต่มันก็ฉาบฉวยอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สงครามราคาทำให้รถยนต์จีนฆ่าตัวตาย บี วาย ดี จุดสงครามราคาครั้งใหญ่ทำให้แบรนด์อื่นๆต้องลดราคาตามมา ปัจจุบันรถยนต์ล้นตลาดรถยนต์ในสต็อกมหาศาลนะฮะรู้ไหมว่ารถค้างสต็อกในจีน สามจุดห้า ล้านคันเนี่ยมันเกิดภาพสุสานรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาเลย ปัญหาก็แค่หน่วย ไม่เอาจริงเอาจัง มีการฟ้องร้องข่มขู่ มีการแก้ปัญหาโดยไม่แก้ที่ปัญหาไปแก้ที่คน โดยกำจัดคนที่ฟ้องร้องออกไป ทำให้คุณภาพไม่ถูกการแก้ไขนะครับ วิกฤตสภาพคล่องนะครับ ฟองสบู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังแตก กลายเป็นการแตกสลายของ อุตสาหกรรมที่คล้ายๆกับวิสาหกิจ ที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์หรือเปล่า รัฐบาลอาจจะไม่สามารถอัดฉีดเงินเข้าไปอุดหนุนบริษัทต่างๆได้ ถ้ามันล้มขึ้นมา ผมยกตัวอย่างฟังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการตรวจสอบของกระทรวงอุตสาหกรรมจีนเพื่อพูดถึงเชอรี่กับ บี วาย ดี เนี่ยผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของจีนถูกบังคับให้คืนเงินอุดหนุนรัฐบาลเป็นเงินทั้งหมด ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดแปด พันล้านบาทหลังจากตรวจสอบว่าบริษัทสองบริษัทนี้เบิกเงินสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าสะอาดอย่างไม่มีความถูกต้องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เห็นว่า น่ากลัวไหมเชอรี่โดนตัดไปทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม คัน บี วาย ดี ถูกตัดเป็น สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คัน การชำระคืนโดยตรงจะต้องทำโดยทันทีนะครับการคืนเงินอุดหนุนดังกล่าวเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์อุตสาหกรรมรถยนต์ที่กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาส่วนผลิตล้นเกินกับปัญหาเรื่องราคาอย่างรุนแรงจีนได้เลิกการสนับสนุนรถยนต์ อี วี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูฝั่งหนึ่งที่น่าสนใจคือสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกันสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเจ้าโลกนะครับในเรื่องของ อี วี Tesla แต่ว่าได้พ่ายแพ้กับอุตสาหกรรมรถยนต์จีนไปแล้วแต่ว่าเรามองดูในตลาดของรถยนต์สหรัฐนี่จะเห็นว่าสหรัฐก็ทำแบบเดียวกันยกเลิกเงินสนับสนุน อี วี ทั้งหมดเลิกหมดเลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีเหลือแล้วครับยอดขายกลับไม่ลดลงครับแปลกไหมยอดขายกลับดีครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเศรษฐกิจเนาะมันไม่ใช่เกี่ยวกับราคาเนาะเทสลาขายดีมากครับในอเมริกา เราพูดถึงแบรนด์ห้าอันดับก็คือ Tesla Model Y หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน Model สาม ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คัน Chevrolet อี วี สองหมื่นห้าพันแปดสิบห้า คัน Hyundai Ioniq สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน Honda Prologue สองหมื่นสองร้อยสามสิบหก คัน เราจะเห็นว่ารถ อี วี ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ยังใช้ได้ แต่ก็ไม่ดีมาก โดยเฉลี่ยก็ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะของตลาด แต่ว่าสิ่งที่ จีนนำหน้ามากคือจีนถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ในของยอดขายรวมทั้งประเทศนะครับ อัตราเติบโตก็ดีกว่า อัตราส่วนในการขายก็ดีกว่า Market Share ก็ดีกว่า เกมเปลี่ยนโลกเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า อี วี โลกโดนเปลี่ยนโดยจีน โดยเฉพาะ บี วาย ดี เนี่ย มันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงนะ Made in China สองพันยี่สิบห้า ของจีนเป็นนโยบายที่ทำให้ภาพลักษณ์การรับจ้างการผลิตในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนเป็น เจ้าของแบรนด์เอง คือจีนผลิตรถยนต์มานาน แต่ว่าเป็นผู้ผลิตที่รับจ้างไง ใช้แบรนด์คนอื่นนะตอนนี้ การที่จีนมีตลาดภายในที่ใหญ่โตเนี่ย เขาก็เลยเปลี่ยนแปลงรถยนต์จากสันดาปเป็นไฟฟ้าเลย แล้วก็เลยต่อสู้กันแข่งขันได้ในเรื่องไฮเทคโนโลยี โดยเฉพาะการที่รัฐบาลจีน subsidize เนี่ยทำให้การขายรถไฟฟ้ามันเป็นไปได้อย่างดีในเรื่องต้นทุน ตอนนี้ต้นทุนรถไฟฟ้ามันลดลงมาเยอะแล้ว ฉะนั้นรถยนต์ทุกคันในประเทศจีนตอนนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนแล้วเพราะราคามันตกลงมาแล้ว เพราะว่า economy of scale มันได้แล้ว รัฐบาลจีนก็ถอยออกไป แล้วปล่อยให้ผู้แข่งขันแข่งขันกันเองจนเกิดสงครามราคาขึ้นมาอย่างรุนแรงทำให้ราคายิ่งลดลงไปเรื่อยๆนะบทบาทของ Tesla เองก็มีส่วนสำคัญในตลาดรถยนต์ อี วี เพราะ Tesla เหมือน iPhone เข้ามาในประเทศจีน กินตลาดประเทศจีนไปมหาศาล แล้วไปปลุกกระแสผู้ผลิตชาวจีนให้มาแข่งขัน เพื่อให้มี supply chain ในเรื่องของชิ้นส่วน พอปลุกกระแสขึ้นแล้วเนี่ย พวกนี้ก็พ่ายแพ้ตัวเอง เพราะว่าต้นทุนสูง ขายได้ของแพง เหมือน iPhone เหมือน Tesla แต่ยังคงอยู่ได้ เพราะแบรนด์ loyalty แล้วก็การที่อเมริกันเนี่ยเป็นคนที่รักษาคุณภาพ รักษาภาพลักษณ์ทำให้แบรนด์สองแบรนด์นี้ยังคงอยู่ในใจของผู้บริโภคจีนนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่คือเขาเหนือกว่าก็คือเรื่องเทคโนโลยี คุณภาพในการทำงาน คุณภาพในการปฏิบัติการเรื่อง คิว ซี เขายังเก่งกว่า ระบบการปฏิบัติการต่างๆก็เก่งกว่า มันยังต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งถึงจีนถึงจะแข่งได้ทุกเรื่องนะครับ มันไม่มีอะไรที่พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินในวันเดียวหรอกครับ มันใช้เวลาทั้งสิ้นนะครับ แต่ถามว่าจีนมาเร็วไหมเร็วมากนะฮะ จากที่อยู่หลังท้ายสุดวิ่งขึ้นมาเป็นที่สองที่สาม แล้วจะเป็นที่หนึ่งไปแล้วในบางเรื่อง แต่แต่บางเรื่องก็ยังต้องชะลออยู่นะครับ โดยเฉพาะ บางเรื่องที่เขาไม่รู้จริง นะฮะ แต่ถ้าถามว่าเทคโนโลยีเหนือกว่าอย่างเหนือกว่าไปแล้ว อนาคตของยานยนต์เนี่ย อี วี ก็ไม่สามารถครองโลกได้ เพราะว่า อี วี เป็นแค่รถที่ใช้งานที่ไม่รุนแรงไม่บุกสมบุกสมบันมาก น้ำท่วมก็พังนะฮะ เจอปัญหาก็พังนะฮะ ดีเซลกลับ เป็นรถที่ทนทานกว่า ผมถึงเห็นไฮบริดเนี่ย ดีเซลของ Toyota เมื่อพูดถึงต้นคลิปเนี่ย สามารถออกมาทำให้คนเนี่ยซื้อได้เพราะมันซ่อมง่าย ทนทานนะฮะ การใช้งานแบตเตอรี่มันยังมีปัญหา มันไม่ค่อยทนนะฮะ สิบปีก็พังแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันพังแล้วมันซ่อมยากนะฮะ การรีไซเคิลก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่ารีไซเคิลนี่เรื่องนี้น่าจะจบนะ เพราะล่าสุดนี่ก็สบายๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รีไซเคิลได้หมด ฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องขยะนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือรถ อี วี มันมีลูกเล่นอะไรมากมายที่รถดีเซล รถ ไอ ซี อี ทำไม่ได้นะฮะ การขับขี่อัตโนมัตินะฮะ ซอฟต์แวร์ที่มันเป็นที่ดึงดูด gadget ต่างๆ มันใช้ได้ทั้งหมดเลยในรถ อี วี แต่รถดีเซลมันไม่มี นี่มันก็ดึงดูดคนรุ่นใหม่นะครับ ผมเลยอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยรถยนต์จีนมันกิ๊ก มันใส มันนิ่ง มันเป็นเหมือนสาวน้อยนะฮะ ที่มีพลังขับเคลื่อน มีหนุ่มน้อยที่มีความหล่อเหลานะฮะ แล้วก็มีความน่ารักนะฮะ แล้วก็มีความแรงสุดๆนะฮะ ส่วนรถของญี่ปุ่นก็ไอ้พวกรถกั๊กก็คืออะไรก็ไม่ค่อยให้นะฮะ อยากซื้อก็ซื้อนะฮะ แต่เขาก็พัฒนาตัวเองให้พอจะทำให้สินค้าเขาน่าสนใจตรงที่ว่าเขายังคงความคลาสสิกนะ คงความนิ่งนะฮะ คงความหล่อแบบคนแก่นะฮะ ทนทาน แล้วก็ยังมีความเชื่อถือ เชื่อมั่นในคุณภาพ และรักษาเครดิต รักษาความน่าเชื่อถือในการบริการหลังการขาย ที่สำคัญที่สุดคือ คนยังเชื่อในแบรนด์ และรถเขาก็เลยขายต่อได้ราคา ว่าสามารถหาอะไหล่ซ่อมได้ตลอดชีวิต รถพวกนี้อยู่กันตลอดชีวิตคนใช้อะไม่ใช่อยู่ <laughs> ตลอดชีวิตของรถยนต์นะฮะ ใช้ไปเลย ห้าสิบ ปีก็มีนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่จะบอกว่า รถยนต์จีนจะชนะรถยนต์ญี่ปุ่นได้อย่างไร ถ้า ไม่เอาชนะสิ่งที่เรียกว่า brand loyalty ให้ได้ ความเชื่อถือ เหมือนมันเหมือน เค โอ แอล อ่ะ เหมือนอินฟลูเอนเซอร์คือมันซื้อเพราะอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าซื้อเพราะสินค้ามันคุณภาพดี ถ้าสินค้าคุณภาพดีคุณต้องดูโลโก้ดูแบรนด์ใช่ไหม แต่ว่ารถยนต์จีนยังไม่มีคำว่าโลโก้แล้วก็แบรนด์มานานพอที่จะน่าเชื่อถือไง ดังนั้นเราก็เลยคิดว่ารถยนต์จีนมันกิ๊กมันใส รถยนต์ญี่ปุ่นมันกักแต่มันก็น่าเชื่อถือ สู้กันต่อไปครับ ผมเราดีบีซัวเถาจะนำเสนอเรื่องกิ๊กเรื่องกักมาเรื่อยๆนะครับ ท่านที่สนใจติดตามเรื่องรถยนต์ติดตามผมได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมอยู่รถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร